สวัสดีเพื่อนครับก็คลิปนี้พามาดูเวฟ 110i คันนี้หน่อยครับ พอดีรถคันนี้นะครับ มันมีอาการสตาร์ทติดแบบยากมากครับสตาร์ทติดยากมากแล้วก็เร่งหัวคันเร่งนะครับมีอาการแบบ วูบๆนะครับ เจ้าของก็เลยเอามาทำ พอดีผมเช็คเบื้องต้นไปแล้ว นะครับ ก็ถ้ารถมาอาการสตาร์ทติดยากแล้วก็เร่งวูบๆนะครับผมก็อันดับแรกเลย นะครับก็จะเช็ค แรงดันปั๊มติ๊กก่อนครับอันดับแรกนะครับก็ถ้าเกิดว่าปั๊มติ๊กปกติก็จะไปเช็คหัวฉีดในลำดับต่อไปนะครับก็พูดง่ายๆคือก็จะเช็คระบบน้ำมันก่อนนะครับแต่นี้ผมเช็คไปแล้ว นะครับ ปั๊มติ๊กแรงดันปกตินะครับ แล้วทีนี้ ผมลองเปลี่ยนหัวฉีดใหม่ก็ปกตินะครับอันนี้ผมประกอบกลับคืนให้เขาไปแล้ว แล้วทีนี้มันเป็นอะไรครับแก้ไม่หาย เช็คปั๊มติ๊กแล้วแล้วก็หัวฉีดลองเปลี่ยนแล้วนะครับ หัวทงหัวเทียนนี่อะไรลองเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ คือยังไม่หาย ทีนี้ ผมเลยมาลองเช็คโค้ดดูครับแล้วทีนี้ นะครับโค้ดมันขึ้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันขึ้นอะไรแต่ว่า เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูอาการของรถคันนี้ก่อนครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทมือเลย เนี่ยครับ เร่งได้ปกตินะครับแล้วก็ เสียงตัดอะไรช่วงปลายๆเนี้ยปกติเลยแต่ว่า slow ไม่อยู่นะครับแล้วก็ติดยากมาก อันนี้คืออาการของเขาเลยรถคันนี้ ยิ่งสตาร์ทเท้านะครับก็ติดยากติดยากมากแต่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆสังเกตอีกอย่างนึงครับนี่ ผมก็ลองสังเกตดูเวลากระทืบนะครับแรงอัดมันแบบน้อยมากเลยครับเดี๋ยวผมลองใช้มือกดนะครับ เนี่ย คือแรงอัดมันน้อยอยู่นะครับคันนี้ ผมก็เลยยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเป็น ที่อะไรกันแน่เพราะว่าถ้าเกิดแรงอัดน้อยขนาดเนี้ย ก็อาจจะเป็นที่ลูกสูบหรือว่าเป็นที่วาล์วได้นะครับวาล์วก็อาจจะรั่วแต่ว่ารถคันนี้นะครับ ควันขาวไม่มีนะครับควันขาวไม่มีเลย แสดงว่าลูกสูบไม่หลวมแน่เลยถ้าเกิดว่า ถ้าเราแก้ปัญหาตัวเช็คอะไรต่างๆแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่หายจริงๆก็ต้องอาจจะต้องไป ตีเป็นวาล์วนะครับวาล์วอาจจะรั่ว ก็อาจจะต้องรื้อแล้วก็มาทำการบดกัน แต่ทีนี้ บังเอิญว่า ผมลองไปตรวจสอบนะครับขั้วตัวเช็คเนี่ย แล้วพอดีโค้ดมันขึ้น เดี๋ยวผมจะลองเสียบให้เพื่อนๆดูนะครับว่าโค้ดมันขึ้นอะไรเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ผมเสียบสายไฟเพื่อเช็คโค้ดแล้วนะครับ วิธีการตรวจเช็คโค้ดนะครับ ก็ผมเคยทำคลิปสอนไปแล้ว รวมถึงการลบโค้ดรีเซ็ตกล่องนะครับ ก็อันนี้ก็จะมาบอกนิดๆหน่อยๆวิธีการนะครับ เปิดฝาขึ้นมาครับ มันจะเป็นเดือยปิดฝาตรงเนี้ย นะครับ ให้เราสังเกตเดือยปิดฝาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เสียบขั้ว สองขั้วริมทางซ้ายมือเรานะครับแค่นั้นครับ แล้วก็ ลองเปิดสวิตช์กุญแจดูครับ เดี๋ยวมาดูโค้ดครับ สังเกตไหมครับ โค้ดกระพริบสั้น 2 4 5 6 7 8กระพริบสั้น 8 ครั้งนะครับ แสดงว่า โค้ดเนี่ย มันติดโค้ด กระพริบสั้น8ครั้งหมายถึงนี่ครับ เซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์หรือเร่งตัวนี้นะครับ โค้ดเขาจะกระพริบสั้น 8 ครั้งถ้าใครไม่รู้เนี่ย สามารถไปเปิด Google ดูได้ครับ พิมพ์คำว่าโค้ด Honda นะครับ รหัสโค้ด Honda เราก็จะสามารถดูได้ ทีนี้เรารู้แล้วครับว่า โค้ดนะครับ มันแจ้งเตือนที่เซ็นเซอร์ map ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการเปลี่ยนดูนะครับ ลองรักษาตาม อาการของรถคันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าโค้ดเขาแจ้งเตือนเราว่ามีปัญหาที่ map เซนเซอร์นะครับเดี๋ยวเราจะลองทำการเปลี่ยน แล้วก็หายไม่หาย เดี๋ยวเรามาดูผลกันอีกทีนะครับ พร้อมกันเลย เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยน เรียบร้อยนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้เปลี่ยนเป็นตัวใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าอาการข้างต้นเนี่ยมันจะหายไปจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้เรารักษาตามอาการรถก่อนนะครับ ถ้าหายไม่หายยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ แล้วก็ เสียบสายขั้วตรวจสอบนะครับ เพื่อที่จะดูโค้ดว่า และแน่นอนครับโค้ดก็ยังต้องติดอยู่แน่ๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการลบโค้ดนะครับ แล้วก็รีเซ็ตกล่อง แล้วก็มาดูอาการรถครับว่าจะหายไหม ทีนี้ปิดสวิตช์กุญแจนะครับ นี่ครับ แล้วก็ มาที่คู่ตรวจสอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็เราจะทำการ ลบโค้ดก่อนนะครับ เราจะดึง สายนะครับออกข้างหนึ่ง ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้นะครับ แล้วก็ ชักออกอย่าให้เกิน5วินาทีนะครับ แล้วก็เสียบกลับเข้าไป ครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ลบโค้ดนะครับ ผมเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็นี่แหละครับทำการชักสาย ผมมือเดียวอาจจะ ลำบากนิดนึงนะครับ ปึ๊บ 1 2 3 4 5 แล้วก็เสียบกลับเข้าไปครับ พยายามอย่าให้เกินนะครับ แต่ทีนี้เรา มาดูนี่ครับ ที่เรือนไมล์ นะครับ เวลาเราครบลบโค้ดเสร็จเนี่ยไฟมันจะกระพริบนะครับรัวๆทีๆแบบนี้ เป็นอันว่าเราลบโค้ดสำเร็จนะครับ เราก็ปิดสวิตช์กุญแจครับปึ๊บ แล้วลองเปิดไมล์ดูอีกทีครับ ว่ารถยังติดโค้ดอยู่ไหม ถ้าไฟมันขึ้นค้างนะครับ แสดงว่าเราทำการลบโค้ดสำเร็จแล้วนะครับลองเช็คดูอีกที เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็ชักสายออกครับ นี้เราลบโค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนวิธีการรีเซ็ตกล่องนะครับ ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ วิธีการรีเซ็ตเนี่ยครับก็เราจะดึงปลั๊กเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิข้างเสื้อสูบเนี่ยนะครับ แล้วก็เขาจะมีสายอยู่2สายนะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไป นะครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็ชักออกนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงขั้วทดสอบนี้เราก็ต้องจิ้มไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ มาจิ้มตัวนี้นะครับ เสียบคาไว้เลย แล้วก็เปิดกุญแจเมื่อเราเปิดกุญแจนะครับ ไฟหน้าปัดนะครับ เขาจะกระพริบรัวๆนะครับปึ๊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 บเราก็ชักออกนะครับ นับ1ถึง10ในใจนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ชักออกครับ แล้วไฟตรงนี้ครับเขาจะกระพริบ TT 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 นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเราก็ประกอบเข้าไปนะครับ แล้วก็ ชัก ปลั๊กนี้อันผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ วิธีการทำนะผมเคยทำให้ดูแล้วครับในคลิปเก่าๆลองไปค้นหาดูได้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูนี่ดีกว่าครับ ดูซิที่เราเปลี่ยนเซ็นเซอร์ map ไปนะครับ มันจะหายไหมครับลองเปิดสวิตช์กุญแจครับ ลองสตาร์ทดู โอเค รู้สึกว่าบิดติดมือขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็พวก slow อะไรนี่ก็ปกตินะครับขอลองอีกทีครับ โอเค เป็นอันว่าใช้ได้ครับ สรุปนะครับ อาการข้างต้นนะครับที่เรามาทำกัน นั่นก็คือ เป็นเซ็นเซอร์ map ตัวนี้นะครับ ไม่ดีของเขามีอาการเสีย นะครับ ถามว่าเรารู้ได้ไง เพราะว่า เรามาเช็คโค้ดตรวจสอบตรงนี้ครับ เรามาเช็คโค้ดดูแล้วโค้ดมันแจ้งเรามานะครับ ว่าเป็นตัวนี้เสีย เราก็ทำการเปลี่ยนตามอาการรถนะครับ ส่วนหายไม่หายก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าคันนี้หายนะครับ บางคันนะครับ ผมเคยเจอ ก็บางทีนะครับ โค้ดอาจจะแจ้งตัวนี้ นะครับ แต่ว่าเราลองเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่หายก็มีนะครับ อันนี้ก็ลองทำดูนะครับ พื้นฐานก็คือทำตามอาการรถก่อนนะครับ แล้วก็เช็คโค้ดเช็คอะไรดูนะครับ แล้วก็ทำตามที่เขาแจ้งมาก่อน ที่รถแจ้งมานะครับ ส่วนหายไม่หายก็เราก็ลองไปตามอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้ครับ